สิบ ห้าสิบนะครับห้าสิบ เนี่ย กับเสาตัวจริงๆนะครับว่าเป็นยังไง ตัวที่แถมมา เนี่ย ได้เท่านี้นะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเมก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดเมก อ่า
ใช่ได้ทั้งคู่ก่อนเลย
เนี่ยได้เท่านี้นะครับโอเค เอาของ FrankTech นะครับ ห้า จี วัน เอ เอ วัน นะครับ ว่า speed มันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับทดสอบ speed ปุ๊บอ่ามาดูกัน speed มันได้เท่าไหร่ ห้าสิบ ห้าสี่ ห้าสิบ ห้าสิบสี่ ห้าสิบ ห้าสิบนะครับห้าสิบ เนี่ย เนี่ย เห็นไหม speed อัพโหลดดาวน์โหลดห้าสิบกว่าเมกนะครับ เนี่ย เนี่ยเห็นไหมนี่ ห้าสิบกว่าเมกนะครับ